ทุกวันนี้หลายคนทำงานหนักความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว แล้วเวลานอนกลับนอนไม่หลับใช่ไหมคะ เรามี ห้า ท่าโยคะง่ายๆ ช่วยให้ทุกคนผ่อนคลายขึ้น ทำก่อนนอนวันละแค่ไม่กี่นาที ช่วยให้หลับลึกขึ้น ตื่นมาสดชื่นกว่าเดิม ลองฝึกไปพร้อมกันเลยค่ะ ที่ หนึ่ง ยกขาพิงกำแพง ให้นอนหงาย ยกขาชี้ขึ้น พยายามให้สะโพกอยู่ห่างจากผนังให้วางเท้าไว้บนผนัง หลับตาและหายใจ วางมือข้างหนึ่งไว้บนหน้าท้อง มือหนึ่งไว้บนหน้าอกบริเวณหัวใจกำหนดลมหายใจเข้าออก จังหวะหัวใจและหน้าท้องที่พอง ยุบ ท่าที่สอง ท่านั่งก้มตัว นั่งหลังตรง เหยียดเท้าไปด้านหน้าให้ขาตึง เหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้า แขนขนานกับพื้น ก้มตัวไปด้านหน้าให้มากที่สุด เข่าต้องตึงค้างท่านี้ไว้อย่างน้อย สามสิบ วินาที ท่าที่สาม ท่านอนบิดตัว เริ่มจากการนอนหงาย เหยียดขากางแขนออกเป็นแนวเดียวกับไหล่ งอเข่าขวา ใช้มือซ้ายแตะด้านนอกของเข่าขวา พร้อมกับบิดตัวไปทางขวา หันหน้าไปทางไหล่ขวา คลายท่าสลับข้างทำ ท่าที่สี่ ท่าผีเสื้อ นั่งหลังตรง นำมือจับฝ่าเท้าทั้งสองข้างประกบเข้าหากัน ดึงเข้ามาหาลำตัว ยึดตัวตรงพร้อมกับการหายใจเข้า ค่อยๆโน้มตัวลงที่พื้นด้านหน้า กดเข่าลงให้ติดพื้น ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ท่าก้มแตะปลายเท้า เริ่มด้วยยืนให้ตรง ให้ยืนแยกเท้าออกก้มตัวลง ฝ่ามือจดพื้น ฝ่ามือไว้ตรงหลังเท้า ให้ก้มหน้าลง กดหน้าให้ชิดกับขาให้มากที่สุด ค้างท่าไว้ สามสิบ วินาที กลับสู่ท่ายืนตรงปกติค่ะ ถ้าใครไม่มีเวลาออกกำลังกายทุกวันก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ เพราะร่างกายเรายังมีอีกทางเลือกนึง ซึ่งก็คือแมกนีเซียม วิตามินตัวนี้มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ระบบประสาทสงบกล้ามเนื้อคลายตัว และช่วยให้เรานอนหลับลึกขึ้นได้จริงๆ แค่เติมให้พอในแต่ละวัน เหมือนเราได้รีเซ็ตร่างกายเบาๆ โดยไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะ ครบแล้วค่ะ ห้า ท่าง่ายๆ ที่ทำได้ก่อนนอน ลองฝึกแบบนี้ทุกคืนดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าการหลับดีไม่จำเป็นต้องมาจากยานอนหลับเสมอไป แค่ทุกคนดูแลตัวเองให้ถูกวิธี และทุกคนจะหลงรักช่วงเวลาก่อนนอนแบบนี้อย่างแน่นอน ฝันดีนะคะ